สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากวันนี้เรามาชมพระหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม จะว่าไปแล้วนะครับพระหลวงพ่อเงินเนี่ยหลังมรณภาพหลวงพ่อเงินก็ยังมีการสร้างต่อมาเรื่อยๆ อย่างองค์ที่เห็นนี้เป็นพระที่สร้างยุคหลังนะครับแต่ว่าเป็นพระก่อนปี สองพันห้าร้อย กรรมวิธีการสร้างก็ยังเป็นแบบหล่อโบราณนะครับที่เราจะมาสังเกตได้ง่ายๆก็คือเพื่อนดูที่ซอกคอขององค์พระเห็นไหมฮะนี่พิมพ์นิยมใช่ไหมอ่าแต่งซอกคอที่ราวนมเนี่ยนะเส้นที่เขาบอกว่าพิมพ์นิยมสามชายสี่ชายอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็จะมาดูว่าร่องรอยของการแต่งหุ่นเทียนความคมชัดมันจะแตกต่างจากพระถอดพิมพ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับริ้วรอยของไอ้ชายจีวรนะครับที่เขาพาดผ่านพวกนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า ถ้าเป็นการหล่อโบราณเนี่ยมันก็จะมีความไม่เรียบร้อยมีร่องรอยของฟองอากาศเป็นหลุมเป็นรูเป็นโพรงอย่างเนี้ย นะครับนี่แหละ คือเราจะต้องแยกว่าวิธีการหล่อฉีดหล่อเหวี่ยงหรือหล่อโบราณเป็นอย่างไรแล้วเพื่อนๆดูสิครับว่าการแต่งหุ่นเทียนเห็นไหม ด้านหลังเนี่ยถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันจะไม่ชัดใช่ไหมครับเราลองพลิกหัวกลับดูพอพลิกหัวกลับดูเพื่อนๆก็จะเห็นว่าริ้วจีวรเนี่ยครับมันจะทิ่มเข้าไปเหลี่ยมๆเป็นสามเหลี่ยมคมๆใช่ไหมอ่า นี่แหละคือลักษณะของพระแท้แต่กระบวนการผลิตของพระเนี่ยนะ เราจะเห็นว่ามันต้องมีการแต่งหุ่นเทียนนั่นแหละนะมันจะต้องมีการแต่งหุ่นเทียนลักษณะของหุ่นเทียนเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่ารอยของจีวรเนี่ยมันพาด พาดผ่านคมคมแหลมๆเข้าไปเนี่ยนะ นะ แล้วเพื่อนๆเห็นไหมว่าพอเขาเทเป็นช่อเทหล่อลงมาเนี่ยนะ ไอหุ่นเทียนที่เขาแต่งเนี่ยมันจะมีความคมชัดลึก นะครับเพราะฉะนั้นพระแบบนี้ไม่ใช่พระถอดพิมพ์ นะแล้วดูซอกคอนะฮะอ่าราวนมซอกคอซอกแขน อ่ะมาดูช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่าซอกแขนน่ะ ที่เป็นหลุมลึกเข้าไปใต้จีวรน่ะเห็นไหม มันจะมีเส้น เส้นทั้งหลายเนี่ยมันจะทิ่มเข้าไป ภายในเส้นจีวร นี่ นะ ลักษณะของพระแท้นะครับแต่ว่า เนื้อโลหะ มันไม่ใช่เนื้อโลหะยุค สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าแต่เป็นโลหะในช่วง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่า นะเห็นไหมครับ เส้นสายต่างๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นร่องรอยของ หุ่น หุ่นเทียน แล้วการที่เขาเทหล่อโบราณเนี่ยมันทิ้งอะไรให้เราได้มองได้เห็นใช่ไหมครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตก็คือกลับหัวแล้วก็พิจารณาดู นะว่า พระ แท้เขามีกระบวนการผลิตแบบไหนยังไงธรรมชาติของเขาเนี่ยจะทำให้เราเห็นอะไรเห็นไหมครับจริงๆแล้วเนี่ย หลวงพ่อเงินมีการสร้างต่อเนื่องมามีหลายวาระนะครับและถ้าท่านมาชมพระยุคใหม่นะครับที่เป็นหล่อฉีด เขาจะไม่มีลักษณะแบบนี้หลงเหลือให้เราเห็นเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ